สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดราคาควายทางช่อง9ชนะจน ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่จะมาชี้พิกัดคอกบ้านๆของคุณยายหนูทิพย์ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวโครงสร้างดีส่วนสูงพอได้ที่สำคัญราคาไม่แรง แต่ก่อนที่ไปรับชมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
รบกวนแม่แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ แม่ชื่อจั่งใดน้อ
แม่หนูทิพย์
แม่หนูทิพย์นะครับ บ้านใดก็ครับ
บ้านหนองกรุงน้อย
โอ้ตรงนี้บ้านหนองกรุงน้อยนะครับเนาะ
มาอยู่คุ้มหนองตะนาแม่เนี่ยอยู่คุ้มหนองตะนาคุ้มหมู่บ้านใหญ่อยู่ทั้งพูน
ครับ อำเภอบ้านเหลี่ยม
อำเภอบ้านเหลี่ยม
ครับอำเภอบ้านเหลี่ยมนะครับเนาะแม่ฮู้จักเบอร์โทรศัพท์บ่เนาะ
โอ้ยบ่
จำบ่ได้ดอกเนาะ
ฮู้จักนำเขาดอก
ครับเอาท่านผู้ชมครับ ผมสิบอกไว้ก็คือว่าคันพี่น้องสนใจหรือสิสอบถามหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็สิเป็นการชี้พิกัดครับชี้พิกัดให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูลแล้วก็สิฝากคอกของแม่ไว้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับแม่เป็นมาจั่งใดเลี้ยงมาแต่โดนไป
โอ้ยมาแต่พ่อแต่แม่แม่พุ่นล่ะ
ครับใจมาเมืองของควายเฮาเลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นติครับ
เออควายมูลพ่อแม่ให้มาแต่แก่เขา
ตัวใดเป็นตัวเก่าแก่ล่ะแม่
โอ้ยตัวเก่าตัวแก่มันเสียไปเบิดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
นี่ยังหมูลูกมัน
ตัวใดบัดนี้รุ่นลูกรุ่นรองมานี่ที่เป็น
นี่ตัวร้องนี่
ตัวหน้าสุดนี่ติ
เออตัวนานี่
โอ้จักปีแล้วก็แม่นี่
ตัวร้อง โอ้ไม่จักปีแล้วเนาะแม่ก็จื้อบ่ได้แล้วเด้อ
แต่ท้องแก่แล้วหรือคลอดแล้ว
ยังพันคลอดแม่นี่
โอ้ท้อง
แม่ก้มหน้าอยู่นั่นคลอดสิดมลูกอยู่นั่น
อ๋อแม่นั่นคลอดแล้วแต่แม่ใหญ่นี่จะท้องแก่แล้วเนาะแม่เนาะนี่
แม่คลอด เออท้องแก่แล้วนี่ล่ะแม่ได้มานอนเฝ้าอยู่แม่นี่แหละ
โอ้มานอนเฝ้าแม่นี่
เออ
สิได้กินน่องแล้วตัวเนี้ย <laughs> ตัวใดอีกที่เพิ่นให้ราคาไว้มีบ่
นั่นหมูนี่ก็เขาถามซื้อเบิดละแม่หังบ่ขายควายแม่น่ะแม่ขายแต่ควายผู้
อ๋อตัวแม่เก็บไว้
เออตัวแม่เก็บไว้
พุ่นเดตัวย่างไปพุ่นเดนี่
ฮะ
ขายบ่ตัวย่างติดตมไปนั่นเนี่ย
ขาย
ขายเท่าใดล่ะแม่
มันหังบ้านเนี่ยคลอดลูกมันคลอดลูกก้อนนั่นแหละว่าสิเขาให้70,000
โอ้ให้ตอนนี้
เออเขาให้อยู่เขามาเบิ่งเรื่อยๆอยู่พวกพ่อค้าพวกเขาจะไปเลี้ยงมันเถอะ
ครับ อ๋อเขาอยากได้ไปเลี้ยง
เออแม่ว่าโอ้ยแม่บ่มีตัวขายดอกละ
ครับ
ก็มาเขียวแม่จังซั่นล่ะ
โอ้ก็คือตัวที่
นี่แหละอีแม่นี่แหละอีแม่นี่แม่เหลียวเบิ่ง
แม่เปียกน้ำต้มเหลี่ยมนี่เนาะ
เออ
อ๋อให้70,000นะครับแม่
เขาให้70,000แล้วล่ะแม่ก็บ่ขายแม่ว่า อันเสียไว้แทนแม่มัน
ครับบัดนี้คันออกลูกแล้วสิขายบ่เหรอ
โอ้จักแล้วเด้อมึงนั่น
ก็บ่แน่เนาะแม่เนาะในอนาคต
บ่แน่คือกันละของซื้อของขาย
ของซื้อของขายแม่นแม่นแม่ของซื้อของขาย
คันผู้ใดให้ราคาสูงแม่ก็ขายคือกันละ
เอาง่ายๆก็คือคันได้ราคาสูงได้ราคาถูกนี่ก็ ถูกใจถูกตรงกันเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ถ้าถือใจแม่แม่ก็ขาย
ส่วนสูงก็ได้เป็นหูจักแม่เขาบ่แม่
แม่เขาอ่ะ
ครับ
โอ้ยบ่ฮู้แม่มันแล้ว
ได้มาแต่ใส่ซื้อเขามาบ่
แม่เก่าแม่หลังมัน แต่พ่อแต่แม่ก็บ่ได้ซื้อเด้
เดี๋ยวแม่ได้ซื้อเขาบ่คอกเนี่ย
บ่ได้ซื้อ
อ๋อบ่เคยซื้อเขาจักเที่ยอ๋ออันนี้ก็คือคอกควายลูกคอกเนาะแม่เนาะ
ควายลูกคอกล่ะมีแต่มาผสมเทียมเอา
แต่เป็นลูกผสมฮู้บ่พ่ออีหยังนี่ผสมเทียมได้ตัวนี้
โอ้ยบ่ฮู้ดอกพ่อมันก็อยู่เฮียนนั่นล่ะลูกมันแม่บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้ชื่อเขาอ่านของเขาบ่ได้บ่ออก
ยังบ่ขายซะ70,000เนี่ย
เขาให้แม่เด้เนี่ย เขาอยากได้
เอาบ่70,000
ไม่แม่บ่เอาดอกเว้ย
<laughs> บ่เอาดอกเว้ยเตี่ย
ว่าท่านเอาดอก
คือบ่เอาอยากเห็นลูก
ถ้าเขาว่าได้หลายก็นี่ถ้าลูกออกมาอีกก็มันก็ได้ราคาเพิ่มเด้
อ๋อ พี่น้องมาจีบเอาเด้อหาจังไดเนี่ย หาแม่ใจเปลี่ยนใจ
ก็เสียบ่ได้คือกันล่ะ
ครับ
ก็เลี้ยงไว้ซื้อไว้ขายจังหวานล่ะ
บอกว่าถึงเนาะ ซื้อไว้ขาย
แม่ก็ขายออกเรื่อย
แม่ก็อยากเอาง่ายๆก็อยากได้ราคาดีล่ะ
มันก็อยากได้ราคาดี
ผู้ซื้อก็อยากได้ราคาถูกเอานั่นล่ะเอา ผู้เลี้ยงก็อยากได้ราคาดีนะครับแต่ว่างามครับส่วนสูงก็สิ140พุ่นละวะ
สูงกว่าแม่นี่สูง
สูงกว่าเขาเลยเด้อครับเด้อนี่
นี่แหละแม่มัน
แต่เขาสิเขาใกล้ได้บ่ปกติอยู่กับแม่
เอ้าคันอยู่กับแม่มัน
เจ้าของนี่
ก็ เจ้าของมันก็เข้าใกล้ได้แม่ก็จับผูกจับมัดอยู่ยามแลงน่ะ
โอ้แม่ก็จับผูกจับมัดได้ สบายเลยเนาะ เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับพี่น้องพี่น้องสิบอกว่า
ถ้าคนตั้งหน้ามาใส่เสียใหม่ๆมานี่เข้าใกล้มันบ่ได้
ครับผมก็อยากพยายามอยากให้พี่น้องได้เห็นทุกมุมนั่นแหละแต่ว่าหังเขาบ่ได้เด้อ ครับเวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงก็มารบกวนแม่เวลากินข้าวนำ ครับก็เป็นการชี้พิกัดเด้อครับเด้อพี่น้องที่เมืองอยู่เป็นการชี้พิกัดให้พี่น้องได้เข้าถึงข้อมูลฟาร์มอีก คอกบ้านๆอีกคอกหนึ่งนับว่า เป็น แต่เก่าแต่แก่มาเป็น60 ปีแล้วล่ะครับนี่ ครับมีการพัฒนามากับผสมเทียมที่แม่
ผสมเทียม
ผสมเทียมมา แพงบ่ตัวผสม
เอ้า
จักบาทประมาณ
ผสมเทียมมันพันหรืออีนี่มันพันหนึ่งหรือ
อ๋อตัวนี้มันจะพันมาพันหนึ่งเนาะครับ นี่มีหลอดเอียงบ่
มีใบอยู่แต่ว่าหลอดมันสิหายอยู่ตัว
เอาหลอดบ่เป็นอย่างใบมีซื้อพอบ่
มีแม่เห็นเด็กน้อยเอามาเบิ่งมาเล่นอยู่
ซื้อจังไดเนาะ
โอ้ยจากเด้อแม่ก็บ่รู้คือกันสิซื้อควาย
เจ้เอาเป็นว่าโทรมาถามมึงมีใบมีหลอดให้พร้อมหลอดอาจสิบ่มี แต่ว่ามีใบ ใบรับประกันอยู่ เอาง่ายๆกับมามึงนะครับคันได้ราคาแม่ก็ขายนั่นล่ะ คนอยากได้ คนขายคนเจ้าของก็อยากได้ราคาดีๆแหละเนาะแม่เนาะ ครับ
ก็มีคนให้ราคาสูงกว่านี้ก็อาจจะคือกันละ
ครับขายทุกปีบ่บัดนี้แม่
ขายเขาเพิ่นขายแม่ขายควายผู
โอ้แต่ผู้นี่ขายแท้ๆละได้
ควายแม่ห้าลังเทียแม่ก็ขายอยู่ บางช่วงนึงมันหลายตัวแม่บ่ค่อยสบายแม่เข้าโรงพยาบาลแม่ก็ ขาย
อ๋อกับแบ่งขายอยู่เนาะครับเนาะ
ควายแม่น่ะ
ดีบ่เลี้ยงควายนี่แม่เลี้ยงมาตั้งแต่
โอ้ดีกว่าเลี้ยงงัวมันเต้นคอกคอกซ้ำใดซ้ำนึงมันก็บ่ออกงัวนี่ส่วนจะมาคอกซ้ำนี่มันอยู่บ่อยู่ให้แล้ว
โอ้
ควายน่ะเฮาเฮ็ดไว้ซ้ำใดซ้ำนึงมันก็ได้ มึงเลี้ยงแม่ก็ข้ามคลองไปหันก็แม่นที่แม่แม่ก็มีเดินจงไว้จังซี่ล่ะเนี่ย
ครับ
นี่อันเขาไปตัดหญ้ามาไว้ให้นี่
ครับผู้ชมครับมาถึงท้ายรายการแล้วผมก็สิขอขอบคุณแม่ด้วยครับเด้อบัดนี้แม่ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเสียสละเวลามามื้อนี้ ครับช่องเก้าชนะจนก็ต้องขอฝาก คอกบ้านๆคอกนี้ไว้อีกคอกหนึ่งไว้ให้ผู้ชมได้เข้าถึงข้อมูล แวะมาเยี่ยมชม มาทักทายมาถามมึง เสนอราคาได้ตรงกันก็สิได้ไปดูแลต่อครับและฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง9ชนะจนนะครับเด้อสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมคอกควายอีก สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก